The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่ 417 เสียงของลางหายนะ 2 และนิยายวันศุกร์ที่ 6 กรกฎาคม 2018 แองเจเล่จัดเนื้อหาของหนังสือศักดิ์สิทธิ์และแบ่งออกเป็น3ส่วน บทนำ คำปราศัยงานศพ และบทสุดท้าย หนังสือศักดิ์สิทธิ์มีรูปลักษณ์ปกติ และมันดูเหมือนไม่มีอะไรที่เหมือนหนังสือที่มีเทคนิคสายเลือดลับ บทนำเต็มไปด้วยคำที่สวยงาม ซึ่งยกย่องหนังสือศักดิ์สิทธิ์ และแองเจเล่ไม่แน่ใจว่าทำไมพวกเขาถึงเก็บหนังสือไว้ ส่วนคำปราศัยงานศพเกี่ยวกับวิธีทั้งหมดที่สามารถช่วยแองเจเล่โดยร่างที่แท้จริงของเขา มันเป็นวิธีที่สามารถยกระดับวิญญาณและสายเลือดของเขา นี่คือสิ่งที่แองเจเล่ต้องการมากที่สุดในตอนนี้ นอกจากนี้การประยุกต์ใช้ร่างที่แท้จริงได้อธิบายไว้ในหนังสือโดยละเอียด พิมพ์เขียวของอุปกรณ์พิเศษและอุปกรณ์สวมใส่ถูกบันทึกไว้ในบทสุดท้าย อย่างไรก็ตาม แองเจเล่ไม่เคยได้ยินชื่อทรัพยากรที่ต้องใช้ เขาเดาว่าทรัพยากรอาจถูกเรียกในชื่อที่ต่างกันไปแล้วในตอนนี้ แองเจเล่ตัดสินใจที่จะยกระดับวิญญาณและสายเลือดของเขาก่อน หลังจากที่ตรวจสอบหนังสือ ตามหนังสือศักดิ์สิทธิ์ทุกคนมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน ข้าต้องการยกระดับวิญญาณและสายเลือดของข้าเพื่อให้พวกมันเป็นส่วนหนึ่งของร่างที่แท้จริงของข้า ข้าจะสามารถสร้างแก่นของร่างที่แท้จริงได้ภายหลัง และร่างที่แท้จริงสามารถดูดทรัพยากรสิ่งมีชีวิตที่หายากหรือแข็งแกร่งได้อย่างสมบูรณ์แบบ แองเจเล่พึมพำในขณะที่เขาเปลี่ยนหน้า เขาหยุดหน้าที่สองก่อนหน้าสุดท้าย เนื้อหาบนกระดาษหนังสือเหลืองอ่อนดูได้ง่ายภายใต้แสงสลัวจากโคมไฟน้ำมัน มันเป็นวงเวทที่วาดด้วยเส้นสีดำ มันเป็นวงเวทที่ซับซ้อนที่มีลวดลายหลายสิบลายที่มีรูปลักษณ์ต่างกันภายใน ทั้งวงเวทดูเหมือนนาฬิกาพกที่หรูหราที่มีโครงสร้างการออกแบบเชิงกลที่สมบูรณ์แบบ นอกจากนี้ลวดลายภายในวงเวทกำลังเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ดูเหมือนว่าพวกมันถูกวาดด้วยหมึกสีดำธรรมดา แต่พวกมันมีพลังงานอานุภาพหรือพลังงานบางอย่าง วิธีการสังเวยความตายมืด มันฟังดูเหมือนแนวโน้มหน่อย อย่างไรก็ตาม มันเป็นวิธีที่เร็วเกินสำหรับข้าที่จะลองและยกระดับร่างที่แท้จริงของข้า ข้าควรจะทำอย่างช้าๆ แองเจเล่พูดในขณะที่เขาปิดสมุดบันทึก แองเจเล่สังเกตว่าคำปราศัยงานศพมีส่วนเกี่ยวข้องกับอานุภาพพลังงานเชิงลบ มันเป็นคลื่นพลังงานที่น่ากลัวที่แสดงถึงความตาย แม้ว่าเทคนิคจะมุ่งเน้นในการช่วยเหลือเจ้าของยกระดับวิญญาณ และสายเลือด แต่กระบวนการทั้งหมดขึ้นอยู่กับอานุภาพพลังงานเชิงลบที่น่ากลัว ผู้ฝึกฝนหนังสือศักดิ์สิทธิ์จะได้รับผลกระทบจากคลื่นพลังงาน เนื่องจากเทคนิคนี้จะใช้ได้ผลกับสิ่งมีชีวิตที่เกิดมาพร้อมกับคลื่นพลังงานนี้ แองเจเล่ไม่คุ้นเคยกับพลังงานเชิงลบ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะดำเนินการด้วยความระมัดระวัง อย่างไรก็ตาม เทคนิคการฝึกฝนจิตบนหนังสือได้ผล แองเจเล่ขมวดคิ้ว และเริ่มคิด ข้าต้องการเพิ่มพลังจิตของข้าไปในระดับหนึ่งก่อนที่ข้าจะสามารถ เริ่มกับคำปราศัยงานศพได้ ข้าต้องใช้เวลามาก เทคนิคการฝึกฝนพลังจิตส่วนใหญ่ที่บันทึกไว้ในหนังสือเล่มนี้ต้องการความช่วยเหลือจากยาบางอย่าง มีวิธีเดียวที่เพิ่มพลังจิตของเขาโดยไม่ต้องการใช้ยาคือเสียงของร่างหายนะ โดยส่งเสียงสะท้อนออกจากร่างกายและพลังจิตด้วยเสียง พลังจิตและร่างกายของเขาจะยกระดับขึ้นพร้อมกัน ส่วนที่ยากที่สุดของเทคนิคนี้คือการควบคุมเสียง สำหรับพ่อมดธรรมดา มันก็คล้ายกับการที่ไมโทคอนเดรียถูกลบออกจากเซลล์โดยไม่ได้ใช้กล้องจุลทรรศน์ วงเล็บนะครับ ไมโทคอนเดรียคือออร์แกเนลชนิดหนึ่งภายในเซลล์ พบได้ในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตประเภทยูแคริโอตแทบทุกชนิด ลำบากเลย ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมเอาหาใน Google วงเล็บแปลสวัสดีครับ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเทคนิคนี้จึงอยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดในบรรดาเทคนิคการฝึกฝนพลังจิตทั้งหมด มันเป็นเทคนิคที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด แต่มันยากที่จะฝึกฝน แองเจเล่มั่นใจว่าเสียงของร่างหายนะเหมาะกับเขามากเมื่อเขาอ่านเนื้อเรื่องนี้ สิ่งเดียวที่เขาต้องทำคือใช้ชุดเสียงที่ต่างกันเพื่อ สร้างเสียงสะท้อนระหว่างร่างกายและพลังจิตของเขา ด้วยความช่วยเหลือของชิป แองเจเล่สามารถควบคุมเสียงของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยไม่มีปัญหาใดๆ แองเจเล่ปานจุดสำคัญของเสียง ของร่างหายนะในใจของเขา เขานั่งอยู่ข้างโต๊ะ เขาวางมือไว้บนสมุดบันทึกและเปิดปากเล็กน้อย มีการสั่นสะเทือนแปลกๆออกมาจากปากของเขา มันฟังดูเหมือนเสียงที่เกิดจากเครื่องจักรเก่าๆ แองเจเล่หายใจเอาอากาศออก จากอกทั้งหมดและเสียงก็ค่อยๆหายไปจากปากของเขา เขาสูดหายใจเข้าลึกๆและมีเสียงสะเทือนเล็กน้อยที่มาจากปากของเขา ระดับของเสียงเปลี่ยนไปตามตลอดเวลา บางครั้งมันก็เปลี่ยนไป3ครั้งใน1วินาที มีจุดแสงสีน้ำเงินปรากฏที่สายตาของเขา พวกมันสว่างไสวในห้องที่มืด ในที่สุดเสียงสะเทือนก็เปลี่ยนเป็นเสียงที่เกิดจากระฆัง ทันใดนั้นแองเจเล่ก็ปิดปากหลังจากที่เสียงระฆังดัง3ครั้ง เสียงของระฆังดังก้องในอากาศ ใบหน้าของแองเจเล่เปลี่ยนเป็นสีแดงและมีจุดแสงสีแดงเล็กๆทั่วร่างกายของเขา แสงสีแดงและแสงสีน้ำเงินบิดเบียดกันเป็นเกลียวข้างหน้าสายตาของแองเจเล่ เสียงลดอุณหภูมิของร่างกายของเขา เขารู้สึกวิงเวียนเล็กน้อย มันรู้สึกเหมือนว่าวงกลมที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน สายตาของแองเจเล่เบลอและมันรู้สึกเหมือนกำลังฝัน คุณได้เสร็จสิ้นเสียงของร่างหายนะหนึ่งครั้ง ตรวจพบสนามพลังที่ไม่รู้จัก เสียงของซีโร่ดังก้องในหูของแองเจเล่ สนามพลังที่ไม่รู้จักอ่อนกำลังลง และระยะเวลาโดยประมาณ 15 วินาที ระยะเวลาโดยประมาณ 10 วินาที ระยะเวลาโดยประมาณ 5 วินาที สนามพลังที่ไม่รู้จักหายไป คุณไม่ได้รับผลกระทบจากสนามพลังอีกต่อไป แองเจเล่รู้สึกสดชื่นหลังจากที่นับถอยหลังเสร็จสิ้น เขาลืมตาและจุดสีแดงก็หายไปจากร่างกายของเขาอย่างรวดเร็ว เรียนรู้เสียงของร่างหายนะ ร่างกายของคุณได้รับความเสียหายจากเสียงแห่งความตาย ได้รับความเสียหาย 1.2% ค่าสถานะของคุณกำลังเพิ่มขึ้น พลังจิตเพิ่มขึ้น พลังจิตเพิ่มขึ้นเป็น 162.7 ภายใน 3 ชั่วโมง แองเจเล่ยิ้ม พลังจิตของเขาเพิ่มจาก 157 ไป 160 โดยการฝึกฝนแกนแม่น้ำมันเทน แต่มันทำให้เขาใช้เวลานานในการไปถึงเลขนั้น มันเป็นครั้งแรกที่เขาฝึกฝนเสียงของร่างหายนะ และผลลัพธ์มันก็น่าเหลือเชื่อ ดูเหมือนเทคนิคโบราณจะแข็งแกร่งกว่าเทคนิคการทำสมาธิสมัยใหม่มาก แองเจเล่รู้สึกว่าพอว่าพลังจิตของเขาแข็งแกร่งขึ้นและมันหนาแน่นขึ้น หลังจากการฝึกมันมีสิ่งเจือปนจำนวนมากถูกสกัดออกจากร่างกายของเขา แม้ว่าเสียงของร่างหายนะจะทำให้ร่างกายของเขาได้รับความเสียหาย มันก็ไม่มีข้อจำกัดอื่นตราบใดที่แองเจเล่สามารถรับมือกับเสียงได้ แม้ว่าผลอาจจะอ่อนแอลงในภายหลัง แต่พลังจิตของข้าก็จะอยู่ในระดับที่น่าทึ่งแล้วตอนนั้น แองเจเล่พึมพำ นักเรียนทั้งหมดของวิเวียนถึงขีดจำกัดของพวกเขาและหยุดก้าวหน้า มันเป็นปัญหาในระดับพรสวรรค์ของพวกเขา พ่อมดหลายคนที่มีพรสวรรค์ธรรมดาหยุดที่ระดับที่ 3 และมีเพียงอัจฉริยะเท่านั้นที่สามารถทำลายขีดจำกัดในการเป็นพ่อมดระดับ 4 นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพ่อมดในระดับ 4 ถึงมีไม่มากนัก พ่อมดจำนวนมากหยุดก้าวหน้าเมื่อพวกเขาอายุมาก เพราะพวกเขามีระดับพรสวรรค์ที่ต่ำ พ่อมดระดับ 3 บางคนได้ใช้เวลาหลายร้อยปีในการพยายามก้าวไปสู่ระดับต่อไป แต่ส่วนใหญ่ก็ล้มเหลว เว้นเสียแต่ว่าพวกเขาจะพบวิธีที่ยืดอายุขัยของพวกเขา ระดับพรสวรรค์ของเองเจเล่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย และระดับที่สูงที่สุดที่เขาสามารถไปถึงได้คือระดับที่ 3 อย่างไรก็ตาม ด้วยเสียงของร่างหายนะ อย่างน้อยเขาก็สามารถเพิ่มพลังจิตของเขาในอัตราที่รวดเร็ว ถ้าเขาตัดสินใจที่จะฝึกฝนแกนแม่น้ำมันเทนต่อ มันก็จะทำให้เขาใช้เวลานานในการไปถึงระดับ 3 แองเจเล่เริ่มฝึกฝนเสียงของร่างหายนะ หลังจากที่จุดแสงสีแดงเลือนหายไปจากร่างกายของเขา เขารู้สึกสบายขึ้นกว่าครั้งก่อน พลังจิตของเขาเพิ่มขึ้น 4 จุดเมื่อการฝึกฝนก้าวหน้า ความอึดที่สูงของแองเจเล่เป็นประโยชน์ มันทำให้เขาใช้เวลาไม่กี่วินาทีในการรักษาร่างกายของเขาจากความเสียหาย เขายังคงทำขั้นตอนเดิมซ้ำๆหลังจากที่ร่างกายของเขาฟื้นฟู แองเจเล่ลืมทุกสิ่งทุกอย่างและจดจ่ออยู่กับกระบวนการนี้ อย่างไรก็ตาม มีสิ่งเดียวที่เขาไม่ได้คำนึงถึง ในขณะที่เขาฝึกฝนก็มีใบหน้าสีขาวเบลอปรากฏรอบร่างกายของแองเจเล่ทีละหน้า ใบหน้าเบลอเหล่านั้นล้อมรอบแองเจเล่และเฝ้าดูพ่อมดหนุ่ม กำลังฝึกฝนเทคนิคลับ มันรู้สึกเหมือนใบหน้ากำลังสวมหน้ากากสีขาวและประกอบด้วยหมอก ทุก10 รอบของการฝึกฝน ใบหน้าเบลอของมนุษย์ก็จะปรากฏขึ้นข้างแองเจเล่หนึ่งหน้า และมีใบหน้าอยู่รอบตัวแองเจเล่แล้ว มีชั้นบางเรืองแสงสีดำปรากฏบนร่างกายของแองเจเล่ ในที่สุดแองเจเล่ก็หยุดหลังจากที่เขาเหนื่อย พลังจิตของเขาเพิ่มขึ้นเป็น 192.5 ความเสียหายร่างกาย 17.2 ถึงขีดจำกัด เสียงของซีโร่ดังก้องในหูของแองเจเล่ ความเร็วในการฟื้นตัวช้าลง เนื่องจากความเสียหายเริ่มร้ายแรงขึ้น หลังจากที่เขาฝึกฝนเทคนิคอย่างต่อเนื่อง แองเจเล่หยุดฝึกฝนเทคนิค เนื่องจากมันดูเหมือนว่าพลังจิตของเขาจะเพิ่มขึ้นถึงจุดสูงสุด ในที่สุดเขาก็ตระหนักว่าเขาถูกล้อมรอบไปด้วยใบหน้าสีขาวเบลอ หลังจากที่หัวของเขาโล่ง ใบหน้าลอยอยู่กลางอากาศ และมันจ้องที่แองเจเล่อย่างเงียบๆ ดังนั้นนี่คือผลที่ตามมา แองเจเล่ไม่ได้ตกใจ เพราะเขาได้อ่านเรื่องจากหนังสือศักดิ์สิทธิ์ คนที่ฝึกเสียงของร่างหายนะจะถูกผีสิง แองเจเล่มีรอยยิ้มที่ขมขื่นบนใบหน้าของเขา ถ้าปราศจากเสาแมงป่องคริสตัล วิญญาณเหล่านั้นก็ยังคงโจมตีข้าแล้ว ทันใดนั้น แสงสีแดงก็ปรากฏในสายตาของเขา เขาได้ยินเสียงที่เกิดจากไฟที่หัวใจของเขา แองเจเล่วางมือไว้บนหน้าอก และเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่รุนแรงจากหัวใจของเขา มีเครื่องหมายแมงป่องสีแดงปรากฏระหว่างคิ้วของเขา คุณได้เสร็จสิ้นขั้นที่ 4 ของแกนแม่น้ำมันเทน และกลายเป็นพ่อมดระดับ 3 ชิปรายงาน มีร่องรอยความสุขปรากฏบนใบหน้าของแองเจเล่ เขารีบเอาหลอดทดลองที่มีของเหลวสีน้ำเงินอยู่ภายในออกมา และดื่มมันทั้งหมดเพื่อบรรเทาอาการบาดเจ็บที่หน้าอกของเขา ความสามารถที่ได้รับจากขั้นที่ 4 ของการว่ายน้ำมันเทน อัญเชิญธาตุไฟ เคลื่อนย้ายธาตุซีโร่พูดเสริม และจบไปกับตอนที่417นะครับแล้วครับสวัสดีไปบู